อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับผมเดเพรสโซ่นักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับ <laughs> ขออภัยนะครับเพราะว่า ลง YouTube ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้วันนี้ผมไลฟ์สดทาง Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับฉะนั้นก็นะฮะก็ต้องประมาณรายงานตัวประมาณนี้นะฮะ <laughs> วันนี้มีไอเดีย3ไอเดีย3ไอเดียนะครับก็1วาล์ว crema นะฮะวาล์ว crema 2เป็น MOKAPRESSO นะครับสองแบบเลยนะฮะนี่อันนี้ V1 นี้ V2 นะครับ MOKAPRESSO นะครับ3ไอเดียนะ ฮะนี่ นะฮะ3ไอเดีย นะครับ ก็เดี๋ยวจะ วาล์ว crema ดูด้วยตัวนี้มันจะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไอเดียที่1เนี่ยไม่ต้องใช้ tamper ไม่ต้องใช้เฉพาะไอเดียที่2นะครับอันนี้ก็คือต้องใช้ tamper นะฮะคือความแตกต่างตรงนี้เองทีนี้อย่างอื่นมันเหมือนกันนะครับคือหมายความว่า ผลของการชงอ่ะมันผลสัมฤทธิ์มันเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ที่2นะเพราะว่ามันดูเป็นมาตรฐานมันมีของเล่นนะฮะมันมี คือมันเหมือนกับเครื่องชงเลยนะทีนี้เราก็เลยจัดให้เป็นเครื่องมือ เวอร์ชัน2นะครับในการที่จะรีวิวตอนนี้นะครับ แล้วก็นำเสนอก็คือที่นำเสนอขายก็คือเป็นเวอร์ชัน2นะครับเพราะว่ามันดูดีมีอะไรนะฮะมันดูมีอะไรดีนะฮะก็ใช้เวอร์ชัน2แล้วกันในการที่จะขายให้ลูกค้าแต่ว่าถ้าท่านใดที่ไม่อยากที่จะ ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะมากมายเยอะแยะมากมาย เวอร์ชัน1ครับคือถ้ามีหม้ออยู่แล้วก็ส่งมาทำ700 บาทเหมือนกันนะครับคือค่าทำเท่ากันนะครับ เดี๋ยว โอเคแล้วมาแพ็คกาแฟก่อน นะครับชงกาแฟตั้งเตาก่อนนะฮะ ผมดูอะไรสักอย่าง โอเค เดี๋ยวเติมน้ำก่อนนะครับตัวนี้จะ ใช้ตัวนี้นะฮะเป็น MOKAPRESSO นะครับเป็น bucket 54นะครับ เติมน้ำใต้วาล์วตลอดเลยทุกตัวเลยครับเติมน้ำใต้วาล์วนะฮะ จะดูรีวิวเต็มๆใน YouTube ได้นะครับดูเต็มๆใน YouTube ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่นะครับ วันนี้นี่เมื่อวานมีจากฮังการีแล้วก็แคนาดานะครับ ต้องการวาล์วเครม่านะครับ เดี๋ยวก็จะเช็ค ค่าส่งให้ดู คิดว่าน่าจะ ไม่เกิน300นะ เพราะวันก่อนส่งไปอิตาลีนี่ก็ ประมาณนั้นครับ ส่งไปอิตาลีนะ ส่งไปสหรัฐอเมริกานี่1,000 กว่าบาทนะเขาสู้ อย่างผมก่อนผมส่ง MOKAPRESSO ไป ประเทศอะไรเราจำไม่ได้ออสเตรเลียล่าสุดจ้ะ ค่าส่งอ่ะ900 บาทนะครับ ค่าส่ง900 บาทนี่นะฮะ โอเคนะครับ มาต้มกาแฟกันนะครับ เมื่อกี้เติมน้ำแล้วนะใต้วาล์วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาล์วเครม่าหรือจะเป็น MOKAPRESSO ต้องใส่น้ำใต้วาล์วตลอดเลยนะครับ นี่ก็ ตัวนี้จะเร็วกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ เวลาใช้เวลาเร็วกว่านะครับ ปุ๊บ แล้วก็ใส่กาแฟไปนะฮะ ปุ๊บ แล้วก็แพ็คแบบนี้นะฮะ กาแฟประมาณ20 กรัมบวกลบนิดหน่อยนะฮะ20 กรัมเอาง่ายๆ ตัวนี้เคาะปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะให้กาแฟมันกระจาย เคาะ นี่นะมันเคาะ แล้วก็กาแฟก็กระจายลงได้ดีนะฮะ เห็นปะ แล้วก็แต้มนะฮะแต้ม53นะครับ bucket 54แต่ว่าแต้ม53นะ ใช้แต้ม53เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ใส่แผ่นพักสกรีนปุ๊บเรียบร้อยนะ ใส่ปุ๊บ จุดสำคัญของไอเดียนี้ก็คือการใส่ยางเนี่ยต้องให้มันแบบเรียบ เรียบเลยนะฮะ ต้องให้เรียบ ยางของท่านต้องนิ่มนะนิ่มนิ่มถ้าเกิดว่ายางของใครยังไม่นิ่มนี่แสดงว่าต้องใช้ยางของเปลี่ยนใหม่ หรือไม่ก็ใช้ของจีนซะนะฮะก็จบนะคือมันอยู่ตรงนี้เอง เพราะมันจะมีปัญหาเรื่องรั่วไง ถ้าเกิดว่าเรากรีดไม่แน่นหรือว่ามันลงไม่สนิทอ่ะ มันก็รั่วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีของท่านที่ว่าในขณะที่ชงสกัดกาแฟออกมา แล้วไม่รั่วก็มีปัญหาครับหลังจากน้ำที่มันรั่วคือน้ำที่มันเหลือมันรั่วก็ไม่ใช่ปัญหาครับตอนนั้นเป็นปกตินะฮะ ก็กรีดตรงนี้ให้แน่นนะครับ ขอบเลยฮะติดขอบนี่ให้แน่นเลยนะครับนี่แน่นที่ขอบนี่ฮะขอบ หนาแน่นนะครับ เพราะว่าจะมีปัญหาตรงนี้อันดับหนึ่งเลยที่มีปัญหาตรงนี้คือปัญหานะที่มีเขาก็แก้ซะนะครับ ตรงนี้วิธีการกรีดให้แน่นนั่นเองนะครับ เพราะว่าของหลายท่านก็เป็นหม้อยังใหม่อยู่นะครับ ไม่ใช่ถ้าเกิดหม้อเก่าเนี่ยซีลมันจะเสื่อมได้นะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่นะ เห็นไหมลงนิ่มเลยนะก็โอเค เดี๋ยวเราก็ต้มพร้อมกันก่อน ก็ต้มพร้อมกัน ตัวนี้6 cup นะฮะ6 cup 6 cup ตัวนี้เป็นบริก้านะเอามาทำเป็นบริก้ามาแปลง <laughs> ดู โอเค หนึ่งนะฮะ โอเคแล้วก็มาวาล์วเครม่านะฮะ ตัวนี้ผมใช้ไอเดียที่2นะครับในการ รีวิวนะไอเดียที่2นะฮะ ตัวนี้เก็บไว้ เดี๋ยวจะไปเอาเรนโบว์รู้สึกว่าลูกค้าจากแคนาดาเขาบอกว่าเขามีเรนโบว์อยู่เดี๋ยวผมจะเอาเรนโบว์มารีวิว ขออภัยนะฮะไลฟ์สด <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ล่วงหน้านะฮะก็ เรนโบว์เหมือนกันวันนี้เอาเรนโบว์แล้วกันนะฮะ ทีนี้มา ปึ๊บตัวนี้เราเก็บนะครับ ก็คือน้ำใต้วาล์วนะฮะ ผมหวังว่าโทรศัพท์ผมจะไม่ร้อนนะ ร้อนจนมันดับอ่ะ น้ำใต้วาล์วนะครับน้ำใต้วาล์วแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูวาล์วเดี๋ยวให้ดูวาล์วเราใส่กาแฟก่อน บดระดับเดียวกันนะครับบดระดับเดียวกัน เห็นป่ะ โอเคเท่ากันนะแล้วกาแฟเท่ากันนะฮะ ค่อนข้างจะละเอียด เพราะว่ากาแฟคั่วเข้มด้วยนะคั่วข้นเข้มนะมันค่อนข้างจะละเอียดนิดนึง ทีนี้ให้ดูวาล์วนะครับดูวาล์ว ปึ๊บ นี่มีแล้วนะนี่วาล์วอยู่นี่ฮะ ถ้าขอดึงนะ โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ดูใหม่หน่อย <laughs> นี่ฮะ โอเค นะครับ วาล์วเครม่านะฮะ วาล์วเครม่านะฮะ same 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 two O-ring <laughs> นะฮะ two O-ring O-ring นี่ฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ ให้อยู่อย่างนี้นะ ใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่อย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็กดเข้าไป หวังว่าโทรศัพท์ผมจะไม่ร้อนนะฮะ แล้วก็ ผมต้องมองสองด้านนะ เพราะว่า ผ่านโทรศัพท์สองเครื่องนะฮะ โอ้ยางนี่ค่อนข้างจะเสื่อมนะ แต่ว่าไอเดียนี้ไม่เป็นไร ยางค่อนข้างจะเสื่อมเก่าหน่อย ขอไป ขอยืมตัวนี้ <laughs> โอ้พอๆกันเลย <laughs> พอๆกัน แต่ว่ามันโอเคหน่อยนึง <laughs> ไหวเปล่า อ่ะ เปลี่ยนอีกสองแล้วเนี่ย อัลลอฮฺอักบัร โอ้อันนี้ชัวร์ของใหม่ คือเอาชัวร์นะ เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวมันรั่วมีปัญหา ลง YouTube ไปนะ ขี้เกียจลงใหม่ นี่ เก่านะฮะ มาใส่ปุ๊บ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย อ๋อเราเอา <laughs> ขาก็หล่น อยู่นะฮะยังอยู่โอ้ ร่วงเลยนะกล้องร่วงเลยนะฮะ รับน้ำหนัก ไว้วางไว้นะอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เอียงนะ เดี๋ยวเคลียร์กล้องก่อนมันเอียงได้ยังไง โอ้โห นะฮะ ทนหน่อยอีกนิดหนึ่งจะจบแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็มาเปิดแก๊สเลยนะฮะแก๊สผมมี2ตัวเลยนะ2ชุดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะยกกล้องให้ดู เดี๋ยวนึง เห็นป่ะ เอานะขี้เกียจไปจับมาแล้ว นิดนึง <coughs> เอาเวลาไม่ได้ตั้งเวลานะฮะ อันนี้ก็ต้องเปิดนะครับแล้วพอกาแฟเริ่มไหลปั๊บเราค่อยๆปิดเดี๋ยว กาแฟ2แก้ว2แก้ว เช้านี้ได้ดู2ไอเดียเลยนะ2ไอเดีย <coughs> 3สินะนี่อีกหนึ่งไอเดีย นะฮะแต่ก็ได้รีวิว2ไอเดียเลยนะฮะ ตัวนี้ประมาณ2นาทีกว่าๆตัวนี้ประมาณ5นาทีนะฮะโทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วโทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วนะฮะเสร็จเลย ทาง Facebook โทรศัพท์แจ้งเริ่มร้อนแล้วนะครับอาจจะดับไปเลยนะฮะต้องขออภัยนะฮะ อาจจะดับเครื่องอาจจะดับนะครับโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวดู แก๊สสองใบนะสองชุดเลยนะแก๊ส เมื่อกี้เห็นแล้วนะ คงจะไม่ได้จับโทรศัพท์ให้ดูในตรงข้างบนนะครับมันจับยากเดี๋ยวไปดูในแก้วกันเดี๋ยวจะให้พยายามให้มี crema ในแก้วนะฮะ <laughs> นี่สีชมพูอันนี้สีส้มนะ สีส้ม ไม่รู้จะส้มอะไรนะฮะ มันมีหลายส้มหลายโทน อันนี้ก็สีส้มแซดเลย <laughs> แล้วก็จะมี แซดเลย อันนี้เป็นสีแดงคล้ายๆกัน สีคล้ายๆกันเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วนะฮะ วาเฟลไอ MOKAPRESSO มาแล้ว MOKAPRESSO มาก่อนแล้วนะฮะ นี่ เห็นป่ะ โอเคนะฮะ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีข้อสงสัยนะเพราะว่าเราทำให้ดูกันอยู่แล้ว บ่อยๆอยู่แล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว วาเครม่ามาแล้ววาเครม่ามาแล้วด้วยมาแล้วด้วย วาเครม่ามาแล้ว ยังไงดีจะได้เห็นเดี๋ยวจะยกโทรศัพท์ให้ดู นี่บทละเอียดเหมือนกันนะบทละเอียดเหมือนกัน ปิดแก๊สปุ๊บมีพุ่งฮะแล้วก็ นี่ โอเค เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลย นี่นะฮะ โอ้ยไม่เห็น ตอนตรงนี้ ตรงนี้ รอปึ๊บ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  นี่นะฮะ นี่โอเค ดึงไปนี่นะฮะ เรียบร้อยป่ะนี่ มีความร้อนไปนิดหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะฮะ ทีนี้น้ำกาแฟที่เหลือในแก้วนะเหลือในกา ดู มันจะดูไม่ work เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ดูสดๆตอนนี้เมื่อกี้ไงนะฮะ นี่ดูบรรยากาศตรงนี้นะฮะ ดูบรรยากาศ นะฮะ เดี๋ยวสายๆอาจจะรีวิว6 cup ให้ดูนะฮะ6 cup นะฮะสายๆหน่อย อาจจะนะฮะจะ <laughs> โอเคก็คงจะแค่นี้แหละนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ครับในการรีวิว ให้ดูว่าเนี่ย MOKAPRESSO เป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้นะครับมันต้องออกอย่างนี้นะครับแล้วก็ อย่างอื่นมีอะไรไหมไม่มีแล้วนะก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์ดับ <laughs> ดับกลางคัน อ๋อเราบัดนั่น <laughs> โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ